สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่าน วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียทีเด็ดบอลก็กลับมาพบกับโค้ชเฮียเป็นประจำทุกวันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะไปลุยข้อมูลฟุตบอลในวันนี้กันนะครับโค้ชเฮียก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโค้ชเฮียทีเด็ดบอลกันครับเรามาลุยโปรแกรมฟุตบอลวันนี้กันเลยนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 23 กันยายน พ.ศ. 2566 โค้ชเฮียก็คัดฟุตบอลคู่เน้นๆคู่ที่น่าสนใจจะมาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดเพื่อนๆกันอยู่ทั้งหมด 5 คู่ครับวันนี้โค้ชเฮียก็จับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทั้งหมด 5 คู่เลยครับเริ่มกันที่คู่แรกทีมแมนซิตี้จะพบกับทีมน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์คู่ที่ 2 ทีมคริสตัลพาเลซพบกับทีมฟูแล่มคู่ที่ 3 เป็นทีมลูตันทาวน์พบกับทีมวูล์ฟแฮมตันทั้ง 3 คู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลา 3 ทุ่มตรงคู่ที่ 4 เป็นทีมเบรนท์ฟอร์ดจะพบกับทีมเอเวอร์ตันวันนี้ก็เริ่มคิกออฟเวลา 5 ทุ่มครึ่งส่วนคู่สุดท้ายในวันนี้ครับเป็นทีมเบอร์ลี่จะพบกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้ก็คิกออฟดึกหน่อยครับคิกออฟเวลาตี 2ตรงสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆคู่ VIP ก็แอดไลน์ไปหาโค้ชเฮียได้ที่ @เฮีย999 @เฮีย999 @here999 อย่าลืมแอดนำหน้ากันด้วยนะครับเรามาเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียกันเลยครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกเป็นทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอังกฤษณเวลานี้เกมนี้ก็จะเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมเจ้าป่าน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์คู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลา 3 ทุ่มตรงเรทราคาคู่นี้ทางเจ้าบ้านแมนซิตี้ไปต่อที่ราคา 2 ลูกสูงต่ำก็เปิดมาที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งมาดูผลงานของทีมแมนซิตี้ตอนนี้พวกเขาเป็นจ่าฝูงของลีกลงเล่นในลีกไป 5 นัดแล้วก็ชนะทั้ง 5 นัดยิงได้ 14 ประตูและเสียแค่ 3 ประตูมีอยู่ 15 คะแนนมาดูฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาของทีมแมนซิตี้ก็ยังคงเป็นทีมที่โชว์ฟอร์มได้ตามมาตรฐานครับโดยผลงาน 10 นัดหลังสุดทุกรายการแมนซิตี้ก็เป็นฝ่ายเก็บชนะไปได้ถึง 7 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้แค่ 1 นัดโดยผลงานนัดล่าสุดก็ลงเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแมนซิตี้ก็เปิดบ้านแล้วชนะทีมเซเวนาสเวดาไปได้ด้วยสกอร์3-1 แล้วผลงานนัดล่าสุดในลีกก็บุกไปเยือนทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วก็ชนะกลับมาได้ด้วยสกอร์3-1 แล้วอีกนัดที่แมนซิตี้เล่นในบ้านก็ลงเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแมนซิตี้ก็เปิดบ้านแล้วเอาชนะทีมฟูแล่มไปได้ด้วยสกอร์5-1 โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคาไปแค่ 4 นัดสูงต่ำ10 นัดหลังสุดก็เก็บโอเวอร์ไปแค่ 2 นัดข้ามมาดูผลงานของทีมน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ 8 ในลีกโดยลงเล่นในลีกไป 5 นัดชนะ 2 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้แค่ 2 นัดยิงได้ 7 ประตูเสีย 7 ประตูมีอยู่ 7 คะแนนมาดูฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาของทีมฟอเรสต์10 นัดหลังสุดก็เป็นทางฟอเรสต์ชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ไป 6 นัดโดยผลงานนัดล่าสุดก็ลงเล่นในฟุตบอลลีกในช่วงกลางสัปดาห์น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ก็เปิดบ้านและเสมอกับทีมเบอร์ลี่ไปได้ด้วยสกอร์1-1 แล้วนัดก่อนหน้านั้นพวกเขาบุกไปเยือนทีมเชลซีแล้วชนะกลับมาได้ด้วยสกอร์1-0 โดยในก่อนหน้านี้ลงเล่นในลีกแล้วก็บุกไปเยือนทีมแมนยูและแพ้กลับมาด้วยสกอร์3-2 แล้วผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคาไป 5 นัดสูงต่ำ10 นัดหลังสุดก็เก็บโอเวอร์ไปได้แค่ 2 นัด ข้ามาดูผลงานการเจอกันเอง Head to Head คู่เคยเจอกันมาแค่ 5 ครั้ง แล้วก็เป็นแมนซิตี้ชนะไปได้ 1 ครั้ง เสมอ 2 ครั้งและแพ้ 2 ครั้ง โดยผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกัน ก็เป็นทางน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านและเสมอกับทีมแมนซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์1-1 มาดูความพร้อมและตัวผู้เล่นในเกมนี้นะครับของทีมแมนซิตี้ของกุนซือเป๊ปโกดิเอล่าทีมนี้ก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยในเกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามามากถึง 5 ราย ผู้เล่นตัวหลักๆที่ยังบาดเจ็บอยู่ก็ยังมีเควินเดอบรอยน์ มาเตโอโควาซิช จอห์นสโตน แจ็คกีลิตและเบเนโตซิวา ทั้งหมดนี้ต้องรอทดสอบความฟิตนะครับ ถ้าใครพร้อมก็มีโอกาสลงสนามในเกมนัดนี้ได้เลยครับ ผู้รักษาประตูเกมนี้ยังคงใช้เอเดซอน แผงแบ็กโฟร์4คนวันนี้มียอสโก กวาดิโอ มาดูเอล อาคันจี รูเบน ดีอาร์ส และคายวอลเกอร์มิดฟิลด์ตรงกลางสนาม 2 คนเป็นมาทิอัส ดุยนูเนส จับคู่กับโรดิโก เฮอร์นันเดส 3 แนวรุกวันนี้เป็นเจเรมี่ โคคู ฟิลโฟเดน และจูเลียน อัลวาเรสส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้ยังคงใช้อาร์ลิง ฮาแลนด์ศูนย์หน้าทีมชาตินอร์เวย์ ข้ามาดูความพร้อมและตัวผู้เล่นในเกมนี้ของทีมน็อตติงแฮมฟอเรสต์ของกุนซือสตีฟคูเปอร์เกมนี้ก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 เช่นกันครับโดยเกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามาแค่รายเดียวผู้รักษาประตูเกมนี้ยังคงใช้แมตต์เทอร์เนอร์แผงกองหลัง 4 คนมีโอเล่ไอนะ สกอตแมคเคนนา โจวอลเลและนูโน่ทาวาเลสแผงกองกลาง 2 คนมีอิบราฮิมซองกาเล่กับโอเลลมองกาล่า 3 แนวรุกวันนี้ใช้แอนโทนีอิลังกา คาร์ลอมแอสซันโอดอยมิดฟิลด์ตัวรุกวันนี้ใช้มอร์แกนกิฟไว้ส่วนหน้าตัวเป้าเป็นไตโวอโวนิยี่ศูนย์หน้าชาวไนจีเรีย ยังไงดูแล้วเกมนี้ทางแมนซิตี้ก็ยังดูเป็นต่อทีมน็อตติงแฮมฟอเรสต์อยู่หลายด้านเลยครับแล้วเกมนี้ก็ยังมีโอกาสเก็บชนะในเกมนัดนี้ได้ไม่ยากครับแต่ก็มีโจทย์อยู่ที่ว่าพวกเขาต่อแพงถึง 2 ลูกสูงต่ำก็เปิดที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งโดยทางทีมฟอเรสต์ในฤดูกาลนี้ก็ยังถือว่าโชว์ฟอร์มได้ตามมาตรฐานแล้วเกมนี้พวกเขาออกมาเล่นเป็นเกมเยือนทางโค้ชสตีฟคูเปอร์ก็น่าจะมาเน้นเล่นเกมรับแล้วคอยอาศัยจังหวะโต้กลับซึ่งพวกเขาก็ทำได้ดีนะครับในการเล่นเป็นทีมเยือน 3 นัดหลังสุดโดยเจอทีมใหญ่ทั้งอาร์เซนอลและแมนยูทีมฟอเรสต์ก็ยังแพ้ด้วยสกอร์ไม่ขาดเท่าไหร่แล้วอีกเกมต้องออกไปเยือนทีมเชลซีแล้วก็ไปทางฟอเรสต์ที่บุกไปชนะมาได้ด้วยสกอร์1-0ในราคาคู่นี้ทางแมนซิตี้ไปต่อที่ราคา 2 ลูกสูงต่ำเปิดที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียมองว่าแมนซิตี้ก็จะมีโอกาสชนะเกือบ 100% แต่ด้วยมีโจทย์ออกมาถึง 2 ลูกโค้ชเฮียยังมองว่าทีมน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์น่าจะแพ้ในเกมนี้ไม่ขาดเกิน 2 ประตูคู่นี้โค้ชเฮียให้ลองทีมฟอเรสต์สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่แมนซิตี้จะเปิดบ้านและจะชนะทีมน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ไปได้ด้วยสกอร์2-1 ครับมาวิเคราะห์กันต่อที่คู่คริสตัลพาเลซทีมอันดับ 9 เกมนี้จะเปิดสนามเซลเฮิร์ตปาร์คต้อนรับการมาเยือนของทีมเจ้าสัวน้อยฟูแล่มทีมอันดับ 10 ในลีกโดยเกมนี้ก็เริ่มคิกออฟเวลา 3 ทุ่มตรงในราคาคู่นี้เจ้าบ้านคริสตัลพาเลซไปต่อที่ราคาครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่ง มาดูผลงานของทีมคริสตัลพาเลซตอนนี้รั้งอันดับ 9 โดยลงเล่นในลีกไป 5 นัด ชนะ 2 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ 2 นัด ยิงได้ 6 ประตูเสีย 7 ประตูมีอยู่ 7 คะแนน มาดูฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาของทีมคริสตัลพาเลซ10 นัดหลังสุดก็เป็นทางพาเลซชนะไปได้ 5 นัด เสมอ 2 นัดและแพ้ไป 3 นัดผลงานนัดล่าสุดก็บุกไปเยือนทีมแอสตันวิลล่าแล้วก็แพ้กลับมาด้วยสกอร์3-1 แล้วนัดก่อนนั้นเล่นในบ้านชนะทีมวูลแฮมป์ตันมา3-2 แล้วอีกนัดในลีกก็บุกไปเยือนทีมเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็เสมอมาได้ด้วยสกอร์1-1 แล้วผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามาได้ 6 นัด สูงต่ำ10 นัดหลังสุดก็เก็บโอเวอร์มาได้แค่ 4 นัด มาดูผลงานของทีมฟูแล่มกันครับ ตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ 10 โดยลงเล่นในลีกไป 5 นัด ชนะ 2 นัด เสมอ 1 นัดและแพ้ 2 นัด ยิงได้ 5 ประตูเสีย 10 ประตูมีอยู่ 7 คะแนนเท่ากัน มาดูฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาของทีมฟูแล่ม 10 นัดหลังสุดก็เป็นทางฟูแล่มชนะไปได้ 4 นัด เสมอ 2 นัดและแพ้ไป 4 นัดโดยนัดล่าสุดได้เล่นในบ้านฟูแล่มก็เอาชนะทีมลูตันทาวน์ไปได้ด้วยสกอร์1-0 นัดก่อนหน้านั้นบุกไปเยือนทีมแมนซิตี้และแพ้กลับมาด้วยสกอร์5-1 แล้วอีกนัดในลีกก็บุกไปเสมอทีมอาร์เซนอลมาได้ด้วยสกอร์2-2 แล้วผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคาไป 6 นัดสูงต่ำ10 นัดหลังสุดก็เก็บโอเวอร์ไปได้แค่ 5 นัดข้ามมาดูผลงานของพวกกันเอง Head to Head 10 นัดหลังสุดทั้งคู่ก็โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างสูสีกันครับโดยเป็นทางพาเลซชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 4 นัดแล้วเป็นทางฟูแล่มชนะไปได้ 3 นัดโดยผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกันก็เป็นทีมฟูแล่มเปิดบ้านและเสมอกับทีมคริสตัลพาเลซไปได้ด้วยสกอร์2-2 แล้วผมดูผลงานนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านพาเลซก็เป็นทางคริสตัลพาเลซเปิดบ้านและแพ้กับทีมฟูแล่มไปได้ด้วยสกอร์3-0 แล้วเรามาดูความพร้อมหน้าตัวผู้เล่นในเกมนี้ของทีมคริสตัลพาเลซของกุนซือรอยฮอดสันเกมนี้ก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยเกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามา 5 รายผู้เล่นตัวหลักๆที่ยังบาดเจ็บอยู่ก็มีเจฟเฟอร์สันเลอร์มาไมเคิลโอลิเซ่นาธานเฟอร์กูสันและแมทธิอูสฟานซ่าทั้งหมดนี้ก็ไม่สามารถลงช่วยทีมในเกมนัดนี้ได้ครับสำหรับประตูเกมนี้ยังคงใช้แซมจอห์นสโตนแผงแบ็กโฟร์4คนเป็นแทริกมิเชลมาร์เกฮีโจอาคิมแอนเดอร์สันและโจเอลวอร์ดแผงกองกลาง2คนเป็นวิลฮิลกับแช็คดูกูเล่3แนวรุกวันนี้ใช้เจฟฟี่ชลูปจอร์แดนอายิวและอีบิลิซี่อีซี่หน้าตัวเป้าเป็นออกชอนเอดูอามาดูความพร้อมและตัวผู้เล่นในเกมนี้ของทีมฟูแล่มของกุนซือมาโกซิลวาเกมนี้ก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 เช่นกันนะครับโดยเกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามา2รายก็คือแอนโทนีโรบินสันกับซาซาลูคิดทั้งสองคนนี้ไม่สามารถช่วยทีมในเกมนัดนี้ได้ครับสามประตูยังคงใช้แบเลโนแผงกองหลัง4คนมีเคนนี่เตเต้อิซาดิยอปทิมลีมและทีโมธีคัสแท็ก2พิฟิลตัวรับวันนี้ใช้เจ้าปาลินยากับแฮร์ริสันลีด3แนวรุกวันนี้เป็นแฮร์รี่วิลสันวิลเลียนและอันเดสเปเรล่าหน้าตัวเป้าวันนี้ใช้ลาอูคิมิเนสเกมนี้ก็เป็นเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ซึ่งเป็นทางคริสตัลพาเลซนะครับที่ได้เปรียบที่เล่นในบ้านแต่ผลงาน3นัดหลังสุดที่เจอกันเองเป็นทางฟูแล่มทำผลงานได้ดีกว่าครับโดยยังไม่แพ้กับทีมพาเลซเลยนะครับใน3นัดหลังสุดและผลงานในลีกของทั้ง2ทีมก็ทำผลงานได้สูสีกันครับโดยลงเล่นคนละ5นัดและเก็บคะแนนได้7คะแนนเท่ากันทั้งคู่เลยราคาคู่นี้ทางทีมเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งคู่นี้คนนี้ก็มองว่าเป็นฟุตบอลออกได้3หน้าครับแล้วก็น่าจะเป็นเกมที่สูสีกันมากแต่คู่นี้โค้ชเฮียชอบทีมเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซมากกว่าครับ คู่นี้โค้ชเฮียยังคิดว่าทางคริสตัลพาเลซน่าจะเป็นฝ่ายเก็บชนะในเกมนัดนี้ได้ครับ คู่นี้โค้ชเฮียเลยเลือกให้อยู่ต่อทีมคริสตัลพาเลซสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่ทีมคริสตัลพาเลซจะเปิดบ้าน แล้วจะชนะทีมเยือนฟูแล่มไปได้ด้วยสกอร์2-1ครับ จัดไปคู่นี้โค้ชเฮียอยู่ต่อคริสตัลพาเลซมาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ลูตันทาวน์ที่อยู่อันดับบ๊วย เกมนี้จะเปิดสนามเคนนิเวิร์ดโรดต้อนรับการมาเยือนของทีมหมาป่าวูฟแฮมตันทีมระดับ 16 คู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลา 3 ทุ่มตรงเป็นราคาคู่นี้ให้ทางทีมเยือนวูฟแฮมตันไปต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่ง มาดูผลงานของทีมลูตันทาวน์ตอนนี้พวกเขารั้งอันดับบ๊วยในลีก โดยลงเล่นในลีกไป 4 นัด แล้วก็แพ้รวดทั้ง 4 นัด ยิงได้แค่ 2 ประตูเสียไป 10 ประตู มีอยู่ 0 คะแนน มาดูฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาของทีมลูตันทาวน์10 นัดหลังสุด ก็เป็นทางลูตันทาวน์ชนะไปได้ 3 นัด เสมอ 2 นัดและแพ้ไป 5 นัดโดยผลงานนัดล่าสุดก็บุกไปเยือนทีมฟูแล่มแล้วก็แพ้กลับมาด้วยสกอร์1-0 นัดก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านและแพ้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป2-1 แล้วอีกนัดในลีกก็บุกไปเยือนทีมเชลซี แล้วก็แพ้กลับมาด้วยสกอร์3-0 โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคาไปแค่ 2 นัด สูงต่ำ10 นัดหลังสุดก็เก็บโอเวอร์ไป 5 นัด มาดูผลงานของทีมวูฟแฮมตัน ตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ 16 โดยลงเล่นในลีกไป 5 นัด ชนะ 1 นัดและแพ้ไป 4 นัด ยิงได้ 5 ประตูเสีย 11 ประตูมีอยู่แค่ 3 คะแนน มาดูฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาของทีมวูฟแฮมตัน 10 นัดหลังสุด ก็ไปทางวูฟแฮมตันชนะไปได้ 4 นัด เสมอ 2 นัดและแพ้ไป 4 นัด โดยผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นวูฟแฮมตันก็ได้เล่นในบ้านและแพ้กับทีมลิเวอร์พูลไป3-1 นัดก่อนหน้านั้นบุกไปเยือนทีมคริสตัลพาเลซแล้วก็แพ้กลับมาด้วยสกอร์3-2 แล้วนัดก่อนหน้านั้นก็ทำผลงานได้ดี โดยบุกไปชนะทีมเอเวอร์ตันได้ถึงถิ่นที่สกอร์1-0 โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคาไป 6 นัด สูงต่ำ10 นัดหลังสุดก็เก็บโอเวอร์ไป 5 นัด ข้ามมาดูผลงานการพบกันเอง head to head ทั้งคู่เคยเจอกันมาแค่ 6 ครั้ง แล้วก็เป็นลูตันทาวน์ชนะไปได้ 1 ครั้งเสมอ 2 ครั้งและแพ้ไป 3 ครั้ง โดยผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกันก็เป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องวูฟแฮมตันก็เปิดบ้านและเสมอกับทีมลูตันทาวน์ไปได้ที่สกอร์0-0 มาดูความพร้อมและตัวผู้เล่นในเกมนี้ของลูตันทาวน์ของกุนซือโรเบิร์ตเอ็ดเวิร์ดเกมนี้ก็จะมาในระบบ 3-5-2 โดยเกมนี้มีรายงานผู้ได้บาดเจ็บเข้ามา 3 รายผู้รักษาประตูเกมนี้ยังคงใช้โทมัสคามินสกี้แผงกองหลัง 3 คนมีลิสเบิร์ก ทอมล็อกเยอร์ และแมตต์เอนเดอร์เชน แผงกองกลาง 5 คนวันนี้มีอัฟฟี่โคตี้ ทาฮิตชอง มาวารุนาคัมบ้า อัลเบิร์ตซัมบี้โลกงกา และอีซ่ากาโบเล่ส่วนหน้าคู่วันนี้ใช้จาคอบบาวกับคู่กับคาตันมอริส มาดูความพร้อมและตัวผู้เล่นในเกมนี้ของทีมวูฟแฮมตันของกุนซือแกรี่โอนิลเกมนี้ก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยเกมนี้หมดสิทธิ์ใช้งานผู้เล่นอย่างโจเซฟฮอตที่ยังคงบาดเจ็บและไม่สามารถลงสนามในเกมนัดนี้ได้ครับผู้รักษาประตูเกมนี้ยังคงใช้โจเซ่ซา แผงแบ็กโฟร์4คนวันนี้มีแมตต์โดโฮตี้ เคกดอสัน แม็คคิวแมน และรายานนูริ แผงกองกลางตัวรับ 2 คนเป็นมาริโอเลอร์มีนากับเจ้าโกเมส มิดฟิลด์ตัวรุก 3 คนมีอีซังวาน เปโดเนโต และชองลินแนเบลกาดส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้เป็นมาติอูสคุนย่าเกมนี้เป็นการเจอกันของ 2 ทีมที่โชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับในฤดูกาลนี้โดยเจ้าบ้านลูตันทาวน์ลงเล่นมา 4 นัดแล้วก็แพ้รวดไปถึง 4 นัดครับส่วนทีมเยือนวูฟแฮมตันนะครับลงเล่นมา 5 นัดแล้วก็ชนะไปได้แค่ 1 นัดและแพ้ไปถึง 4 นัด แต่ดูจากภาพรวมในการเล่นของทั้งสองทีมนะครับโค้ชเฮียก็ยังดูว่าทางทีมวูฟแฮมตันเป็นทีมที่ครองบอลได้ค่อนข้างดีแล้วก็มีจังหวะโต้กลับที่ค่อนข้างอันตรายดูจากเกมที่ผ่านมาที่พวกเขาเล่นกับทีมลิเวอร์พูลทางทีมวูฟแฮมตันก็สร้างสรรค์เกมรุกในจังหวะโต้กลับคอยเล่นงานลิเวอร์พูลอยู่หลายจังหวะแต่ด้วยประสิทธิภาพในเกมรุกของพวกเขาไม่ค่อยคมเท่าไหร่ก็เลยเป็นฝ่ายแพ้ให้ทีมลิเวอร์พูลส่วนในเกมนี้นะครับพวกเขามาเยือนทีมอย่างลูตันทาวน์ที่โชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเลยนะครับใน 4 นัดแถมยิงประตูได้แค่ 2 ประตูและเสียไปถึง 10 ประตูคู่นี้โค้ชเฮียดูยังไงนะครับทางทีมวูฟแฮมตันก็ไม่น่าจะแพ้ในเกมนัดนี้ครับอย่างแย่ที่สุดน่าจะออกที่ผลเสมอเลยราคาคู่นี้ทางทีมวูฟแฮมตันไปต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียยังมั่นใจทีมวูฟแฮมตันนะครับว่าในเกมนี้น่าจะเป็นฝ่ายบุกเก็บชนะในเกมนัดนี้ได้ครับคู่นี้โค้ชเฮียอยู่ต่อทีมวูฟแฮมตันสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่วูฟแฮมตันจะบุกมาชนะทีมลูตันทาวน์ได้ถึงถิ่นที่สกอร์1-0ครับจัดไปคู่นี้ให้ต่อวูฟแฮมตันมาวิเคราะห์กันต่อที่คู่เบรนท์ฟอร์ดทีมอันดับ 11 เกมนี้จะเปิดสนาม G-Tech Community Stadium ต้อนรับการมาเยือนของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันทีมอันดับ 18 คู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลา 5 ทุ่มครึ่งเลยราคาคู่นี้ทางเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดไปต่อที่ราคาครึ่งควบลูกสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งมาดูผลงานของทีมเบรนท์ฟอร์ดตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ 11 ในลีกลงเล่นในลีกไป 5 นัดชนะ 1 นัดเสมอ 3 นัดและแพ้ 1 นัดยิงได้ 8 ประตูเสียไป 6 ประตูมีอยู่ 6 คะแนนแล้วเรามาดูฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาของทีมเบรนท์ฟอร์ด 10 นัดหลังสุดก็เป็นทางเบรนท์ฟอร์ดชนะไปได้แค่ 1 นัดเสมอไป 6 นัดและแพ้ไปอีก 3 นัดโดยผลงานนัดล่าสุดก็บุกไปเยือนทีมนิวคาสเซิลแล้วก็แพ้กลับมาด้วยสกอร์1-0 นัดก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านเสมอกับทีมบอร์นมัธมา2-2 แล้วอีกนัดในลีกก็ได้เล่นในบ้านเราเสมอกับทีมคริสตัลพาเลซมา1-1 โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามาแค่ 2 นัดสูงต่ำ10 นัดหลังสุดก็เก็บโอเวอร์ไปได้ 5 นัดข้ามมาดูผลงานของทีมเอเวอร์ตันตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ 18 โดยลงเล่นในลีกไป 5 นัดแล้วก็ยังไม่ชนะทีมใดได้เลยครับโดยเสมอไป 1 นัดและแพ้ไป 4 นัดยิงได้แค่ 2 ประตูเสียไปถึง 9 ประตูมีอยู่แค่ 1 คะแนนมาดูฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาของทีมเอเวอร์ตัน 10 นัดหลังสุดก็ไปทางเอเวอร์ตันชนะไปได้ 4 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ไป 4 นัดโดยผลงานนัดล่าสุดก็เล่นในบ้านและแพ้กับทีมอาร์เซนอลไป1-0 นัดก่อนหน้านั้นบุกไปเยือนทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วเสมอมาได้ด้วยสกอร์2-2 แล้วอีกนัดในลีกก็เล่นในบ้านและแพ้กับทีมวูฟแฮมตันมา1-0 โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามาแค่ 2 นัดสูงต่ำ10 นัดหลังสุดก็เก็บโอเวอร์ไป 3 นัดถ้ามาดูผลงานของพวกกันเอง head to head นะครับคู่เคยเจอกันมาแค่ 6 ครั้งแล้วทั้งคู่ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างสูสีกันมากโดยเป็นทางเบรนท์ฟอร์ดชนะไปได้ 2 ครั้งและเสมอไป 2 ครั้งแล้วเป็นทางเอเวอร์ตันชนะไปได้อีก 2 ครั้งโดยผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นทางเอเวอร์ตันเปิดบ้านและชนะทีมเบรนท์ฟอร์ดไปได้ด้วยสกอร์1-0 และผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นในบ้านเบรนท์ฟอร์ดเป็นเบรนท์ฟอร์ดนะครับที่เสมอกับเอเวอร์ตันไปได้ด้วยสกอร์1-1 แล้วเรามาดูความพร้อมและตัวผู้เล่นในเกมนี้นะครับของทีมเบรนท์ฟอร์ดของกุนซือโทมัสแฟรงค์เกมนี้ก็จะมาในระบบ 4-3-3 โดยเกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามา 4 ราย แล้วเกมนี้ก็ยังหมดสิทธิ์ใช้งานอีวานโทนี่ที่ยังคงติดโทษแบนคงค้างเหลืออยู่ครับผู้รักษาประตูเกมนี้ยังคงใช้มาร์คเฟกเคนกองหลัง 4 คนเป็นแอรอนฮิกกี้ทานพินนอก นาธานคอลิน และแมตต์ลามาเซนกองกลาง 3 คนเป็นมัตเทสเจนเซนคริสเตียนนอร์การ์ดและวิกตอรี่ยาแนวตามประสานในแดนหน้าเป็นเควินชาร์ตไบแอนเอมบูโมหน้าตัวเป้าเป็นโยฮันวิสซ่าดูความพร้อมและตัวผู้เล่นในเกมนี้ของทีมเอเวอร์ตันของกุนซือชอนไดเกมนี้จะมาในระบบ 4-4-2 โดยเกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามา 5 รายผู้รักษาประตูในเกมนี้ยังคงใช้จอร์แดนพิกฟอร์ดแผงแบ็กโฟร์4คนมีแอชลีย์ยัง จาเลตเบนเวตเจมทาคอฟสกี้และวิกตอรี่ไมคอเลนคอแผงกองกลาง 4 คนมีอานากูเนเฟล อามาดูโอนาน่า อีดิซากูเอเย่และดไวท์แม็กนิลส่วนหน้าคู่วันนี้ใช้โดมินิกคาเวตเลวินจับคู่กับเนโต้เกมนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าทีมเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดตัวจะไปต่อทีมเยือนเอเวอร์ตันจากการลงเล่น 5 นัด ก็เป็นทางทีมเบรนท์ฟอร์ดก็แพ้ไปเพียงแค่นัดเดียว แต่ก็หนักเสมอไปถึง 3 นัด โดยทีมเยือนเอเวอร์ตันพวกเขาลงเล่น 5 นัดเช่นกัน แต่ก็แพ้ไปถึง 4 นัด แต่ถ้ามาเจาะลึกผลงานของเอเวอร์ตันทางเอเวอร์ตันก็น่าจะเล่นเป็นทีมเยือนได้ดีกว่าเล่นในบ้านลงเล่นในบ้าน 3 นัดหลังสุดก็แพ้ลงทั้ง 3 นัด แต่เล่นนอกบ้าน 2 นัดพวกเขาเสมอมาได้ 1 นัดแล้วเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดพวกเขาทำงานได้ไม่ค่อยดีในการเล่นในบ้านนะครับในฤดูกาลนี้ โดยลงเล่นไป 3 นัดแล้วยังไม่ชนะใครเลย แต่ก็เก็บผลเสมอได้ทั้ง 3 นัดครับในราคาคู่นี้ทางเบรนท์ฟอร์ดเป็นต่อที่ราคาครึ่งควบลูก สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียยังเชื่อว่าทีมเบรนท์ฟอร์ดยังดูเป็นต่ออยู่เล็กน้อย แต่ด้วยพวกเขามีเกมรับที่หละหลวม ถึงแม้ว่าเกมรุกของพวกเขาจะยิงประตูได้เกือบทุกนัด แล้วเกมนี้ต้องมาเจอกับทีมเอเวอร์ตันที่เกมนี้บุกมาเยือน แล้วก็น่าจะเล่นได้ง่ายกว่า โดยพวกเขาอาจจะเล่นเกมรับให้เหนียวแน่นมากที่สุด แล้วก็อาศัยจังหวะโต้กลับ หรือจะอาศัยจากลูกตั้งเตะ ก็น่าจะพอมีโอกาสที่จะบุกมาแบกแต้มในเกมนัดนี้ได้ครับ คู่นี้โค้ชเฮียเลยเลือกให้อยู่รองทีมเอเวอร์ตันสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่ทีมเบรนท์ฟอร์ดจะเปิดบ้าน และจะเสมอกับทีมเอเวอร์ตันไปได้ด้วยสกอร์1-1ครับ จัดไปคู่นี้โค้ชเฮียอยู่รองเอเวอร์ตัน มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่สุดท้ายในวันนี้ครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมเบอร์ลี่ทีมระดับ 19 ในลีก เกมนี้จะเปิดสนามเทิร์กมัวสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ 13 ในลีกคู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลาตี 2ตรงราคาคู่นี้ทางทีมเยือนแมนยูไปต่อที่ราคาครึ่งควบลูกสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ดูผลงานของทีมเบอร์ลี่กันครับตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ 19โดยลงเล่นในลีกไป 4 นัดเสมอมา 1 นัดและแพ้ไป 3 นัดยิงได้ 4 ประตูเสีย 12 ประตูมีอยู่ 1 คะแนนมาดูฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาของทีมเบอร์ลี่ 10 นัดหลังสุดก็ไปทางเบอร์ลี่ชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ไป 5 นัดโดยผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็บุกไปเยือนทีมฟอเรสต์แล้วก็เสมอกลับมาได้ด้วยสกอร์1-1โดยนัดก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านแพ้กับทีมสเปอร์มา5-2 แล้วอีก 2 นัดที่ลงเล่นในลีกก็เปิดบ้านแพ้กับทีมแอสตันวิลล่ามา3-1แล้วอีกนัดก็เปิดบ้านแพ้กับทีมแมนซิตี้มา3-0แล้วผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคาไป 5 นัดสูงต่ำ10 นัดหลังสุดก็เก็บโอเวอร์ไปแค่ 3 นัด ข้ามมาดูผลงานของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ 13 โดยลงเล่นในลีกไป 5 นัด แล้วก็ชนะมาได้ 2 นัดและแพ้ไป 3 นัด ยิงได้ 6 ประตูและเสีย 10 ประตู มีอยู่ 6 คะแนน มาดูฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาของทีมแมนยู 10 นัดหลังสุด ไปทางแมนยูชนะไปได้แค่ 3 นัด เสมอ 1 นัดและแพ้ไปถึง 6 นัด โดยนัดล่าสุดพวกเขาลงเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแมนยูก็บุกไปเยือนทีมบาเยิร์นมิวนิกก็แพ้กลับมาด้วยสกอร์ 4-3 และผลงานนัดก่อนนั้นลงเล่นในพรีเมียร์ลีกแมนยูก็เปิดบ้านแพ้กับทีมไบรตันไปที่สกอร์ 3-1 แล้วอีกนัดก็บุกไปเยือนทีมอาร์เซนอลแล้วก็แพ้ไปด้วยสกอร์ 3-1 เช่นกัน แล้วผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามาแค่ 1 นัด สูงต่ำ10 นัดหลังสุดก็เก็บโอเวอร์ไปได้ถึง 6 นัดข้ามมาดูผลงานการพบกันเอง Head to Head 10 นัดหลังสุด ก็เป็นทางทีมแมนยูที่ทำผลงานได้ดีกว่ามากครับ โดยเป็นฝ่ายเก็บชนะไปได้ถึง 7 นัด เสมอไป 2 นัด และเป็นทางเบิร์นลี่ชนะมาได้ 1 นัดโดยผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกัน ก็เป็นถ้วยฟุตบอลคาราบาวลีกครับเมื่อปี 2022 เป็นทีมแมนยูเปิดบ้านและชนะทีมเบิร์นลี่ไปได้ที่สกอร์ 2-0 มาดูความพร้อมและตัวผู้เล่นในเกมนี้ของทีมเบิร์นลี่ของกุนซือแวงซองกอปานี เกมนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยเกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามา 5 ราย แล้วเกมนี้หมดสิทธิ์ใช้งานไลฟ์ฟอสเตอร์ที่โดนใบแดงจากเกมนัดที่แล้ว และไม่สามารถลงช่วยทีมในเกมนัดนี้ได้ครับผู้รักษาประตูเกมนี้ใช้เจมส์แท็บฟอร์ดแผงกองหลัง 4 คนมีชาลีเทเลอร์ ดาราโอเช อามีนอัลดาคิว และคอนเนอร์โรเบิร์ต แผงกองกลาง 2 คนเป็นจอร์จบาวฮิลจับคู่กับจอร์จคาเลน3แนวรุกวันนี้ใช้ลูก้า โคเลโอโช อานัสซาลูลี่ และอารอนแรมซี่ส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้เป็นเซกิ อัมดูนี่ศูนย์หน้าชาวสวิตเซอร์แลนด์ ข้ามมาดูความพร้อมด้านตัวผู้เล่นในเกมนี้ของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของกุนซืออิลิกเทงฮากเกมนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 เกมนี้ทางแมนยูพอมีข่าวดีอยู่บ้างนะครับ ก็คือพวกเขาได้กองหลังตัวหลักอย่างราฟาเอลวารานกลับมาจากอาการบาดเจ็บ พร้อมลงสนามช่วยทีมในเกมนัดนี้ แล้วเกมนี้ก็ยังมีผู้เล่นบาดเจ็บมากถึง 9 รายครับทั้งแฮร์รี่แม็กควาย ลุคชอ โซฟยานอัมราบัต ไทเลลมาลาเซีย และเมสันเมาส์ทั้งหมดนี้หมดสิทธิ์ช่วยทีมในเกมนัดนี้ครับ แล้วเกมนี้ยังหมดสิทธิ์ใช้งานแอนโทนีกับจาดอนซานโชที่มีปัญหาด้านระเบียบวินัยก็ไม่มีรายชื่ออยู่ในเกมนัดนี้ด้วยครับผู้รักษาประตูเกมนี้ยังคงใช้อังเดโอนาน่าแผงแบ็กโฟร์เป็นเดียโกดาโล ราฟาเอลวาราน ลิซันโดมาติเนส และเซอร์คิโอเลเกลอนกองกลางตัวรับ 2 คนวันนี้ใช้สกอตแม็กโทมิเนกับคู่กับคาเซมิโล3แนวรุกเป็นอเลฮันโด กานาโช มาคัสแรดฟอร์ด และบูโน่เฟอร์นันเดสส่วนหน้าตัวเป้าใช้ลัสมูทฮอยลุนศูนย์หน้าทีมชาติเดนมาร์กเกมนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นการเจอกันของ 2 ทีมนะครับที่โชว์ฟอร์มได้ย่ำแย่มากนะครับในช่วงหลังนี้ โดยทางเจ้าบ้านเบิร์นลี่ผลงาน 5 นัดหลังสุดก็แพ้ไปถึง 3 นัด เสมอ 1 นัดและชนะ 1 นัด ส่วนทางทีมเยือนแมนยูผลงาน 5 นัดหลังสุดก็แพ้ไปถึง 4 นัด แล้วก็ชนะมาได้แค่ 1 นัด ถือว่าทำผลงานได้ไม่ค่อยดีพอกันครับ เกมนี้ก็เป็นการวัดกึ่นนะครับของสองกุนซือคนเก่งแวงซองกอมปานีของเบิร์นลี่และอิลิกเต็งฮาร์ดของแมนยูถ้าเกมนี้ใครเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เก้าอี้ในตำแหน่งกุนซือก็น่าจะร้อนแน่นอนครับ เลยราคาคู่นี้ทางแมนยูเป็นต่อที่ราคาครึ่งควบลูก สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 คู่นี้โค้ชเฮียก็มองว่าถึงแม้แมนยูจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในช่วงหลัง แต่ฟอร์มการเล่นโดยรวมของพวกเขายังดูใช้ได้ครับ แต่ปัญหาหลักๆของแมนยูก็อยู่ที่ตำแหน่งกองหลังและผู้รักษาประตู ซึ่งพลาดค่อนข้างบ่อยและเสียประตูค่อนข้างง่ายครับส่วนทีมเจ้าบ้านปัญหาของเขาอยู่ที่เกมรุกที่สร้างสรรค์จังหวะการยิงประตูได้ค่อนข้างน้อยเกินไปในทุกเกม แล้วกองหลังก็ยังเสียประตูค่อนข้างง่ายครับ คู่นี้คนนี้ก็ยังเชื่อว่าการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้กองหลังตัวหลักอย่างราฟาเอลวารานกลับมา น่าจะทำให้กองหลังพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นครับ แล้วถ้าเกมนี้ยิงประตูนำก่อนโค้ชเฮียก็ยังมองว่าทีมแมนยูก็น่าจะเป็นฝ่ายเก็บชนะในเกมนัดนี้ได้ครับคู่นี้โค้ชเฮียเลยเลือกให้อยู่ต่อทีมแมนยูสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่ทีมแมนยูจะบุกไปชนะทีมเบอร์ลี่ได้ถึงถิ่นที่สกอร์3-1ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ทั้ง 5 คู่ที่โค้ชเฮียมาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดเพื่อนๆกันไปนะครับโค้ชเฮียจะมาสรุปกันให้ฟังอีกทีทั้ง 5 คู่ครับเริ่มที่คู่แรกทีมแมนซิตี้พบกับทีมน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ราคาคู่นี้ทางแมนซิตี้เป็นต่อที่ราคา 2 ลูก สูงต่ำเปิดที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียอยู่รองทีมฟอเรสต์สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำมาถึงคู่คริสตัลพาเลซพบกับทีมฟูแล่มราคาคู่นี้ทางทีมคริสตัลพาเลซเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูก สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียอยู่ต่อทีมคริสตัลพาเลซสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์สูงถึงคู่ลูตันทาวน์พบกับทีมวูฟแฮมตันราคาคู่นี้ทีมเยือนวูฟแฮมตันเป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียอยู่ต่อทีมวูฟแฮมตันสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำมาถึงคู่เบรนท์ฟอร์ดพบกับทีมเอเวอร์ตันเลยราคาคู่นี้ทางทีมเบรนท์ฟอร์ดเป็นต่อที่ราคาครึ่งควบลูกสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียอยู่รองทีมเอเวอร์ตันสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำมาถึงคู่สุดท้ายในวันนี้ทีมเบอร์ลี่พบกับทีมแมนยูในราคาคู่นี้ทางทีมแมนยูไปต่อที่ราคาครึ่งควบลูกสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 คู่นี้โค้ชเฮียอยู่ต่อทีมแมนยูสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์สูงครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ทั้ง 5 คู่ที่โค้ชเฮียมาให้ทีเด็ดเพื่อนๆไปครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้โค้ชเฮียก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้โค้ชเฮียและทีมงานอีกครั้งนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโค้ชเฮียทีเด็ดบอลกันครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆคู่ VIP ไปแอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้ที่ @เฮีย999 @เฮีย999 @here999 อย่าลืมแอดนำหน้ากันด้วยนะครับโค้ชเฮียจะจัดคู่ VIP เด็ดๆไว้ที่ไลน์แอดวันละ 1-2 คู่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ลองแอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้ที่ @เฮีย999 นะครับสำหรับวันนี้โค้ชเฮียก็ต้องขอลาไปก่อนพบกับโค้ชเฮียได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้โค้ชเฮียสวัสดีครับ